เพราะเราเช่ารถว่าวันนี้จะไปยูฟูอิน
เพื่อไปดาไซฟุ
นั่นไง Nanzoin
วัดนันโซ
Nanzoin
สวัสดีครับ
เปิดคลิป
โอเคกลับได้ถือว่ามาเหยียบสนามบินแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินฟุกุโอกะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองกันก่อน
เราจะเข้าไปด้วยการใช้บัสนะคะ วันนี้เรามาถึงกลางเดือนมีนา เราจะไปตามล่าซากุระกันทริปเนี้ย
ดูที่เขา forecast cherry blossom กันมาเอาจริงๆคือ Kyushu ไม่ได้ลุ้น แต่ว่ามันต้องมีสักต้นนะ
เออ
สักต้นนะอยู่
ขอต้นเดียวก็ได้
7วันต้นเดียวพอ mission complete ใครที่มาจะเจอความวุ่นวายของสถานีฟุกุโอกะเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเขามี renovate อะไรกันไม่รู้ห้องน้ำห้องท่าไม่ค่อยสะดวก
ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนที่สถานีฮากาตะต่อไปปะเดี๋ยวเราไปฮากาตะกัน
ไปลุย
เฮ้ย
จากสนามบินฟุกุโอกะไปที่สถานีฮากาตะ เราก็เลือกที่จะนั่งบัสซึ่งเราคิดว่าสะดวกที่สุดแล้ว ซึ่งการเดินทางด้วยรถขนส่งสาธารณะในญี่ปุ่นตอนนี้นั้น สามารถจ่ายเงินด้วยบัตรที่เป็น PayWave ยกเว้นบัตรที่เป็น Mastercard เช่น YouTrip ของ KBank ที่สแกนจ่ายก็จะเป็น 2 ขีดแบบในรูป ซึ่งจะขึ้นสีเขียวถ้าจ่ายสำเร็จ เนื่องจากที่พักของเราไม่สามารถฝากกระเป๋าได้เราจึงมาฝากกระเป๋าที่สถานี ซึ่งเปิดตอน 10:30 ถึง 6:30 และมีค่าใช้จ่ายใบละ 1,000 เยน
My name right?
ฟุกุบันไดเลื่อนชิดด้านไหน
น่าจะซ้าย น่าจะซ้ายนะ
เดี๋ยวจะพาไป I am donut ที่เทนจินนะคะต้องนั่ง subway ซ้าย
คูมาไรไปต่อ I am donut ที่มีคนเต็มไปหมดใช้วีซ่า PayWave นะครับ นี่คือการต่อแถวของ I am donut นะครับ เป็นไงบ้างครับ ดูจากปริมาณแถว
เป็นของ
จะพานาสกายไปช้อปปิ้งอุปกรณ์กล้องนะครับผมมาถึงญี่ปุ่นแล้ว สาขานี้ไม่มีสินค้าสำหรับนาสกายนะครับ
หมดแล้ว
ตามล่าต่อไป
อันนี้เป็นศาลเจ้าในย่านเทนจินนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะชื่อไว้ให้
เป็นศาลเจ้ากลางเมืองเลย
ร่มรื่นดีนะ เฮ้ย ต้นซากุระเหรอของแท้ป่ะ เราตายกันเองเราตายกันเองนี่นะครับบิ๊กอีกที่หนึ่งชั้น2นะครับ เราจะมองข้ามไป เราจะไป <laughs> ทอยนี่ชั้น6
สรุปผลประกอบการของ 6 วันก็คือ ไม่มีที่ไหนที่มีอุปกรณ์กล้องที่น้าตามหาเลย
ร้านกาแฟร้านแรกนะครับ
Excelsior cafe อยู่ในย่านเทนจินนะครับ
อเมริกาโน่นะครับ
ส่วนนี้เป็นลาเต้ครับชนเล็กน้อยความเห็นส่วนตัวกาแฟผมว่าดี
ชมหน้าพวกเรามาชั่วโมงกว่านะ และยังต้องรอต่อไป
น่าจะอร่อยแน่นอนรอมา1 ชั่วโมง
7 4
คิวแล้ว
นี่นะครับร้าน I am Donut บรรยากาศก็เป็นหมอกควันในการอบขนมปัง
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในร้าน I am Donut ที่เรารอมาชั่วโมงครึ่งโดนัทก็ตามนี้เลย
นี่ค่ะในถาดนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็มีรสเมนไทโกะมัทฉะพิตาชิโอช็อกโกแลต
cinnamon
cinnamon คิดว่าเนาะ
เราดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร
จะคุ้มกับที่เรารอคอยหรือไม่
น่าจะอร่อยแน่นอนเพราะดูจากคือข้างหน้าแล้ว
ไม่เขารับจ้าง
เขารับจ้างซื้อแล้วไปขายต่ออย่างเงี้ยเหรอ
นี่เราจะไป
ซูชิเส้นไหมนะครับเป็นซูชิสายพานเฮ้ยมีคนกินแล้ว
ชิมแล้วนะ
เออจะชิมแล้วนะ
1 2 3
มันเย็นอ่ะ
เค็ม
ปวดคิ้วใหญ่เลยไม่อร่อย
ไม่ใช่ก็โอเคลองกินไหม
อร่อยก็โอเคอยู่นะ
อร่อยคือเมื่อกี้กินรสเมนไทโกะไปนะคะแป้งโดนัทก็คือหวานอร่อยตัวไส้อะยังเฉยๆอยู่นะสำหรับเราเดี๋ยวลองรสอื่นว่าเป็นยังไงเนาะอาจจะ
อันนี้เป็นรสขาวนะครับอันอื่นส่วนมากเป็นรสหวานมีหลายชิ้น
นี่มีหลายชิ้น
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
ใช่ใช่ไปกินซูชิ
ตอนนี้เวลาเที่ยงนะครับ
เที่ยงอะไรนี่มันบ่ายสองนี่มันกี่โมงแล้ว
ยังไม่ได้ปรับเวลา
อันนี้เวลาเที่ยง
ยังไม่ตั้งเวลา
ประเทศไทยเที่ยงครับ
ไปไหนกันนะ
ซูชิ
อยู่ตรงไหนอะอ้าวก็ตัวเองบอกอยู่ตรงดองกี้นี่
ซูชิเส้นไหมนะครับ
ยงนินเด็ก ชิมแล้วนะ เป็นไงแก ดี
มีคนทำหน้าเฝ้ารออาหารอยู่ อีกคนนึงก็นั่งกินไปนะ
สวยอะ
โอ้ซาซิมิแซลมอนสองมาแค่นี้เลย เขาเรียกตัวแซลมอน
ของพี่ฟ้า
ใช่สิ
นี่คือสลัด
อันนี้เป็นสลัดที่จานใหญ่
นี่นะคะ
แต่จะบอกว่าผักเขาหลากหลายนะสาลงสาหร่ายอะไรใดๆอร่อยปะเอออร่อยนะน้ำสลัดเขาก็อร่อย
จากนั้นสาวๆก็เดินช้อปปิ้งย่อยอาหารเล็กน้อยก่อนที่จะเดินทางกลับฮากาตะเพื่อไปเช็คอินที่พัก
ถึงแล้วครับ
ซึ่งที่พักของเราก็จะเป็นแบบ self check-in ทำตามขั้นตอนเสร็จแล้วกดรับกุญแจจากตู้ได้เลย
N.33 ฮากาตะนะครับ เป็นห้องแบบเตียง2ชั้นสำหรับ4คนใช้พื้นที่คุ้มมาก ห้องอาบน้ำนะครับมีอ่างตามสไตล์ญี่ปุ่นอันเล็กก็จึงเลย
เราก็นั่งพักกันสักนิดกิน I am Donut ที่เราซื้อมากัน
มีความพอดลี
อันนี้ไม่หวาน
อันเนาะอันนี้มีไส้ผ่านอัน
คุ้มค่า90 นาที
ขอครึ่งชั่วโมงได้ไหมอะถ้าครึ่งชั่วโมงจะซื้ออีกอ่ะ
จากนั้นเราก็เดินเล่นถ่ายรูปในเมืองฟุกุโอกะดื่มด่ำบรรยากาศญี่ปุ่นที่ไม่ได้มานานถึง4 ปีปิดท้ายด้วยการช้อปปิ้งแบบเบาๆกินข้าวเตรียมตัวพักผ่อนสำหรับวันพรุ่งนี้
มาต่อคิวกิน Shin shin ramen ค่ะ Order please this one and this have this อ๋อเลือก drink ได้ด้วยอ๋อมันบวก drink อ่ะอาซาฮิใช่ไหม
นี่เป็นเซตราเมงโดซ่าแล้วก็เบียร์นะครับ ชอบอิจิรันราเมงมากกว่า
เผ็ดดีว่ะ
ถ้าเป็นเรื่องของน้ำแต่ว่าเส้นนี้อร่อยกว่า
แล้วแต่คนชอบ
เขาชอบน้ำอันนี้มากกว่ามันไม่ค่อยมันมีการกินแบบกินไปแล้วพักก็เลี่ยน
คิดเหมือนกันคิดเหมือนกัน
ฮัลโหล
เปิดดี day 2เปิดทริปวันที่2
คอยไปอยู่ข้างหลังนู้น
บ๊ายบายอีกปะ
เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปที่สถานีไปซื้อครัวซองนะคะทีมผู้หญิงทีมผู้ชายจะไปรับรถว่าวันนี้จะไปยูฟูอิน
จะขับรถไปนะครับ
หนาวมากเลยอ่ะตอนนี้
อากาศวันนี้ก็เย็นมากเย็นกว่าที่คิดซากุระยังไม่บาน
บานแล้วหน้าหมู่บ้านหน้าโรงแรม
คิดว่ากลับมาแล้วน่าจะแบบบานเยอะ
ต้น นั้นได้
ใช่
อันนี้ก็เป็นคิวยามเช้าของครัวซองเจ้าดังนะครับ
อร่อยข้างบนอ่ะมันจะมีความหวานหวานเหมาะกับกาแฟแต่มันไม่มีรสอ่ะคิดว่าอัลมอนด์น่าจะอร่อยข้างในไส้อัลมอนด์น่าจะอร่อย
ก็อร่อยดีครับไม่หวานเลย
อันนี้รสอัลมอนด์อยากลองรสอัลมอนด์มากผิวไม่มีเคลือบน้ำตาลแบบกรอบถ้าแบบเข้มกว่า
ละเมียดบิด
อุ้ยไม่ต้องมีกินเลย
เราทำหน้าร้านเขาเลย
ไม่เคยอกอร่อยแบบเค็มแต่ชอบหวานมากกว่า
แต่อัลมอนด์อร่อย
อร่อย
อัลมอนด์อร่อยดี
หวานมาก
ก็กำลังเดินไปเช่ารถนะครับ
เย็นมือมาก
อากาศจริงๆพอมาถึงปุ๊บก็เลขตัวเดียวทุกวันเลย
ซึ่งรอบนี้เราได้ทำการเช่ารถจากร้าน Orix Car Rental โดยได้จองล่วงหน้ามาจากประเทศไทยแล้ว
4 days ปกติทางด่วนมันจะแพงมาก KEP ก็คือ Kyushu Express Pass ที่จะทำให้เราขึ้นทางด่วนได้เป็นแบบเหมาจ่าย
แต่นี่ก็จะจำกัดจุดให้ในคิวชู
ใช่ก็จะมีพาสของแต่ละภูมิภาคอย่างของเราถ้าสมมติไปยูฟูอินก็ขาหนึ่งก็ประมาณ1,000ละไปกับ 2,000 แต่ว่า Express Pass 4 วัน 5,000 เยอะ
ก็คือซื้อได้ที่เช่ารถเลย
ไปดูรถกัน
เดี๋ยวเช็ครอยก่อนใช่ไหม
ทุกคนตอนนี้เราขึ้นรถมาแล้วก็กำลังที่จะไปยูฟูอินกันในระหว่างทางก็ EGPS ดังตลอด
ที่จอดรถนะครับ1คัน1วัน500 เยนสองข้างทางก็จะมีร้านอาหารร้านขนมเต็มไปหมด
เรากำลังเดินไปร้านเนื้อนะครับทีแรกว่าจะไม่เอาเสื้อหนาวมาแล้วแต่ว่าพอลมมาก็เย็นอยู่นะ
ระหว่างที่เรารอคิวกินข้าวเที่ยงนั้นเราก็ไปเดินที่ทะเลสาบ Kinrin lake หรือทะเลสาบเกล็ดปลาทองคำซึ่งได้ชื่อมาจากการที่แสงอาทิตย์ส่องมากระทบกับเกล็ดปลา
ร้านยูโนทาเกะอันนะครับ นี้เป็นเมนูอาหารเที่ยงนะครับ
This one and half.
มีแก้ว
Excuse me, this is a glasses or the whole bottle?
Full.
Oh, yes, glass.
Yufuin local beer.
เราต้องลอง
Yufuin local beer bison.
Spicy one.
เฮ้ยคนละสีเลยอะ
เออคนละสี
เบียร์ดำ
เบียร์ดำแต่ดำ
This is dressing. This is sauce.
อันนี้เป็นเนื้อสเต็กนะคะ เขาย่างมาแบบกำลังดีมากเลยอ่ะ
ดีมากจริง
อันนี้เป็นข้าวหน้า
เดี๋ยวมาถึงที่ค่ะ
จริงๆอันนี้ก็อร่อยแต่อันนี้น้ำจิ้มอันนี้อร่อยอ่ะ
นี่นะคะปลาไหลย่าง คือปลาไหลดีมากค่ะ
กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ร้านยูโนะทาเกะอัน อร่อยครับ
อร่อยมาก
ราคาก็พรีเมียมเช่นกัน กินต่อนะครับ กินของหวานร้าน Snoopy นะครับ
ลอง
กินไปสิ
อร่อยครีมดีมากเลยครีมอร่อยแข็งไปหน่อยขนมปังแข็งๆแต่ว่ามันน่าจะเป็นของมันแบบนี้อะครีมไม่หวานมากมีความเปรี้ยวๆนิดนึงอะ
เห็ดย่าง อร่อยอร่อยอันนี้ก็อร่อย เย็นมากเลยอ่ะ เย็นฟันอ่ะ ชาเขียวอร่อย
ชาเขียวดีเนาะเข้มข้นมาก
เข้มข้นอันนี้มันนมราสเบอร์รี่
ระหว่างที่กินไอติมอยู่ก็ต่อแถวซื้อของกินถัดไปอย่าให้ขาดช่วง จากนั้นเราก็ไปต่อกันที่ Yufuin Floral Village
แต่ละที่ก็จะเป็นร้านเล็กๆนะครับ เล็กแบบเล็กเลย
เล็กมากใช่
คนนี้ก็ยังกินอย่างต่อเนื่อง
หมดแล้ว
เอาหมดแล้ว
เป็นใบทำนายอะไรอย่างงี้ป่ะ
ที่พัทยาต้องรีบๆมีไอ้นี่
ดูปะเดี๋ยวจะยัดเองเล่นกันใหญ่เลยโอ้ไร้สาระมาก
ดูปะเดี๋ยวจะ
เล่น
ยัดเอง
ที่พักในวันนี้ก็จะเป็นโรงแรมออนเซ็นท่ามกลางขุนเขายูฟูอินนาไนโรโนคาเซ ที่พักของเราในวันนี้ก็จะเป็นแบบเรียวกัง ซึ่งเป็นที่พักที่ปูด้วยเสื่อทาทามิ เมื่อถึงเวลาทานอาหารเย็นก็จะมีพนักงานมาปูฟูตงหรือฟูกสไตล์ญี่ปุ่นให้ ห้องพักสไตล์ออนเซ็นส่วนใหญ่ก็จะไม่มีห้องอาบน้ำไว้ให้ ซึ่งเราก็จะไปอาบน้ำในส่วนที่เป็นออนเซ็นนั่นเอง ในส่วนของออนเซ็นก็จะมีทั้ง indoor และ outdoor บรรยากาศประมาณ reference นี้เลย
ไฮไลท์ทริปนี้ออนเซ็นผู้ที่ไม่เคยออนเซ็นเลยมาอยู่ณจุดนี้แล้วคาดหวังอะไรกับออนเซ็น
ไม่คาดหวัง
งั้นคิดว่าเป็นยังไง
ก็แค่แบบเดินลงน้ำแก้ผ้าแค่นั้นเอง
โอเคโอเค
A few moments later.
ตอนนี้ออนเซ็นเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะไปกินข้าวกัน
This dinner serve fifth floor
เป็นไงบ้างครับออนเซ็นครั้งแรก
รู้สึกว่าสบายตัวค่ะ แต่แอบเขินๆนิดนึงพลอยไม่ยอมออกไป outdoor
อ๋อเหรอทำไมมันติดตรง outdoor
ไม่กล้าลุกเออใช่ไม่กล้าลุกเลย
โรงแรมสไตล์นี้ก็จะมีมื้ออาหารเย็นให้เช่นกัน ที่เราได้มาก็จะเป็นเซตเนื้อย่าง พร้อมด้วยปลาดิบและอาหารอื่นๆอีกพอประมาณ หลังจากเราทานข้าวอิ่มกันแล้ว เราก็เดินทางออกไปร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อของมากินเล่น
โรงแรมเราชื่อ
ยูฟูอินออนเซ็น
เดี๋ยว
มันขึ้นออนเซ็นยูฟูอินออนเซ็นยูฟูอินแล้วก็
มันยาวขนาดนี้
ใช่
ยูฟูอินนาไนโรโนคาเซ
มีตามนี้เลย
โอเค
เป็นโรงแรมแบบ
มีหลักฐานส่งหลักฐานไปเป็นโรงแรมที่อยู่บนเขาของยูฟูอินนะครับ
ต้องขับรถมาเนาะมันค่อนข้างมายากมันก็ค่อนข้างจะเก่าแก่นิดนึงแต่โดยรวมก็โอเคก็ตามราคาแหละราคาไม่ได้แพงมากมีออนเซ็นมีอาหารเป็นเซตอาหารค่ำอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะเรานอน4คนนะคะ
ตามนี้
ตามยถากรรม
ห้องเนี่ยที่อยู่ข้างๆถ้าเปิดมาเนี่ยจะเป็นซากุระหมดเลยถ้ามาวิวจะดีมาก
เดี๋ยวเราจะ insert ก้านซากุระ
อาหารเช้าจะมีแค่2เวลา7 โมงและ8 โมง
รอดูว่าอาหารเช้าจะเป็นยังไง
สวัสดีเช้าที่3นะครับ
แต่ที่กำลังจะไปกินข้าว
เมื่อเช้าผมคนเดียวที่ไปออนเซ็น
เป็นไงคะความ
ดีมาก
ดูข้าวเช้านะครับ
นัตโตะ first time นะครับ ยืด แต่น้ำมันนะครับ อิตาดาคิมัส
เห็นใน influ บางคนพวกสายสุขภาพกินแบบนี้ก็คือจุลินทรีย์ดีนะ
เฉยๆมากสำหรับ
เฉยๆ
ก็คือมันถั่วยืดๆเหมือนคนกินกระเจี๊ยบ
วายโยวันที่3
วันที่3อีกแล้วเราเปิดคลิปไปแล้วไง อันนี้เรากินข้าวเสร็จแล้ว
ดีมันไม่สวัสดีก็ดี
เช็คเอาเรียบร้อยนะ
ไปร้านกาแฟก่อนแล้วก็จะกลับไปฮากาตะเพื่อไปดาไซฟุ
นั่นไง
Nanzoin เอาไป
ไม่ออก
ไม่รู้มีที่ไหน
อยากกินน้ำปั่นในเซเว่น
ใช่ไม่คิดว่ามากลางมีนาจะหนาวขนาดนี้
และจุดนี้ที่เห็นแดดกันรุนแรงนี่อากาศหนาวมาก
6 องศา
กำลังเดินไปตามล่าซากุระกันนะครับส่วนรถแถวรอสันแล้วก็เดินมาแป๊บนึง
อันนี้เป็นน้ำปั่นของเซเว่นนะคะจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาปั่นกันสแกน
ต้องสแกนก่อน
แบบมูดีๆนี่เองอ่ะอร่อยมาก
ราคาแก้วละ
200 เยนละมั้ง
กาแฟนะครับก็จะมาเป็นน้ำแข็งเปล่าๆนะครับ สถานี Nanzoin นะครับ
พัดมันต้องสวัสดีค่ะ
เอาอีกว่าล่ะ
ไม่ต้อง
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึง
วัด Nanzoin เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจอดรถ300 เยนถ้าซื้อของที่ระลึก980 เยนจะได้ค่าที่จอดรถคืนถึงจะพันเมโลดี้
เขาจะมีไม้จิ้มไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็พอตีเสร็จปุ๊บเอาไปใส่ไว้ตรงนู้นเริ่ม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะ
เริ่มมันนู้น
ใช่
ข้ามอีก มันคือเว้นหนึ่งจังหวะเว้ยอันนั้น
โอเค
เดี๋ยวเขาให้ตียาวมาเรื่อยๆไปแล้ว
ๆอ๋อเหรอ
ช้าง
คือจูงไปด้วย
ใช่
เพราะว่าคุยงานอยู่โดนรูปจน
ต้องหยอด
กลายเป็นสีทอง
ต้องวางเงินด้วยอ่ะ
ไม่แน่ใจ
ไม่มีเหรียญ
ไม่มีเหรียญข้างๆตรงนี้ก็จะมีน้ำตกนะครับสวยดี
และวัดแห่งนี้นะครับก็จะขอความร่วมมือไม่ใช้กล้องใหญ่และอุปกรณ์พวก selfie stick ต่างๆ
ใช้มือถือ it's okay
ตรงนี้คือเท้าขององค์พระนะครับเขาวางเหรียญกันเป็นผ้าที่ผูกมาจากมือขององค์พระนะครับมาขอพรตรงนี้
ส่วนใหญ่ก็มาขอเรื่องลอตเตอรี่กันนะครับเพราะเจ้าอาวาสท่านเคยได้รางวัลหลักร้อยล้านและได้สร้างองค์พระขึ้นมา
ตะกี้เขาไม่ให้ใช้กิมบอลนะครับก็เลยเห็นคนใช้พวกไม้อะไรพวกนี้อยู่
ใช่ก็อย่างนี้แหละมีทุกที่เขาขอความร่วมมือแต่ก็
ใช่แต่เราก็เป็นคนดีเราใช้มือถือ
เราก็ใช้มือถือแทน
นี่มาแวะกินข้าว
ข้าวเทมปุระค่ะ
อูด้งเนื้อวัว
อิ่มแล้วเรียบร้อย
ไปครับอิ่มมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ miyajidake
ตรงนี้เป็นชายทะเลแถว miyajidake นะครับ
มองไปตรงนี้จะเป็นโทริอันหนึ่งนะครับ
สาวๆนะครับเหมือนไปหิมะกันสองคนใส่ฮู้ใส่
ก็ลมมันแรง
มันจะเวอร์อะไรขนาดนั้น
แมว ที่นี่คือทะเลของฟุกุโอกะ
ใช่ทะเลดูชุดไปทะเลนะครับไม่มีใครเล่นน้ำกันเลย ตรงนี้เป็นลานจอดรถฟรีนะครับข้างๆ miyajidake
แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ เห็นเขาล้างมือกัน
โดยปกติศาลเจ้าก็จะมีน้ำให้ชำระร่างกายก่อนเข้าศาลเจ้า miyajidake นั้นนอกจากจะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามแล้วก็จะมีจุดเด่นเช่นเชือกชิมินาวะซึ่งมีน้ำหนักถึง3 ตันอีกด้วย
ใส่เหรียญลงไป
นี่มัน
นี่มันดงซากุระเลยนะ
ดงซากุระที่ยังไม่บานซากุระยำน้อยของเรา ดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับ นี่คือผู้คนที่มารอดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้นะครับ
ตอนนี้เวลาก็ 6:20 หน้าร้อนนะครับเบี้ยวไปทางขวา <laughs> ไปเราไป lalaport กันต่อ
ตอนนี้กลับมาถึง lalaport แล้วนะครับ
นี่คือเหล่า shopper นะครับเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมานี่ โอ้ตื่นเต้นครับตื่นเต้นจัดไม่สนใจกล้องเลยครับกิมาโชป้ายกันดั้มเลยครับเป็น signature
ไปหากันดั้มกันเถอะเพราะอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าไปถาม information แล้วเขาบอกว่าจอดรถฟรีนะครับ
วันนี้เนี่ยนะ
ใช่
ตรงห้าง lalaport นะครับก็จะมีกันดั้มตัวใหญ่ยืนอยู่ นอกจากนั้นทุกๆครึ่งชั่วโมงก็จะมีการแสดงแสงสีตบท้ายด้วยการยกมือและมองขึ้นไปบนฟ้า
เป็นไงครับหลังจากไปดู
Fulfill แล้วครับ
กันดั้มมาหน้าชาเลยครับ
ใช่อากาศข้างนอกเย็นมาก
จากนั้นเราก็ปิดท้ายวันด้วยการกินคัตสึด้งที่เจ้าของร้านให้เราสั่งไซส์เล็กเท่านั้นเพราะกลัวเรากินไม่หมด